สวัสดีครับ พบกับช่องลุงเจนมีแมวส้มอย่างเช่นเคยนะครับ แล้ววันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องการแต่งปืนนะครับ ว่าเออมันมีอะไรบ้างแล้วที่มันแปลเป็นภาษาไทยเนี่ยมันคืออะไรลุงก็ได้ทำภาพเปรียบเทียบกันมาแล้วนะครับ นี่ฮะมันเป็นภาพนี้ฮะ นี่ครับ เดี๋ยวลุงจะไปแปะไว้ ใต้โพสต์แล้วกันนะครับ ไว้ในช่องคอมเมนต์เนาะเราสามารถ Copy เอาไปใช้ได้เลย อ่ะโอเค เข้ากันไปเลย ส่วนปืนที่เลือกมาแต่งนะครับ ลุงจะเลือก เอ็กซ์ เอ็ม โฟร์ มาแต่งเพราะว่ามันเป็นปืนที่ ใช้ง่ายมีตั้งแต่ต้นเกมเลย ก็จะมาแต่งให้ดู เข้าไปแต่งกันเลยครับ พอมาถึงนะฮะ แล้ว อ่ะเราจะกดดูได้แบบนี้นะครับ ตรงนี้ฮะ นี่ ผมเลื่อนเมาส์นะฮะ ดูนะครับ ตรงเนี้ยมันจะขึ้น แนะนำเป็นเมาส์คีย์บอร์ด ถ้าเป็นของเพื่อนๆที่ไม่ได้เล่นจอยนะครับ มันจะเป็นแนะนำว่าเราจะกดปุ่มอะไร แล้วจะเข้าไปดูหน้านั้นได้ ส่วนถ้าเป็นของจอยก็เนี่ยครับ อาร์ สอง หรือไม่เรา เราไม่ถนัดคีย์ลัด เราก็กดคลิกเข้าไปได้เลยครับ มันก็จะเป็นหน้าที่มีค่าต่างๆมากมาย แต่มันจะเป็นภาษาอังกฤษ แล้วลุงเคย ใช้ Google แปล มันจะ มันจะเข้าใจยากอะเนาะ เราก็ต้องมาแปล แปลอังกฤษให้เป็นอังกฤษอีกที เออ แปลไทยให้เป็นอังกฤษ เออ แปลอังกฤษให้เป็นไทย เออ ถูกแล้ว อ่ะ ไปดูกันเลย นี่ฮะ เดี๋ยวลองเปิดให้ดู นี่ครับ เพื่อนๆเห็นไหมว่ามันมีค่าอะไรกันบ้าง ค่าพวกเนี้ย มัน เวลาเราใส่ของแต่งอะ มันก็จะขึ้นโชว์ใน ในแถบพวกนี้ฮะ ว่ามันเพิ่มมันลดอะไรบ้าง แล้วก็มันสามารถเปรียบเทียบได้ด้วยว่าแต่ละปืน อย่างปืนที่เราใช้ใส่อยู่ใน loadout นะครับ แล้วเราจะเลือกปืนอื่นมาเล่นน่ะ เราเลือกไปอ่ะ แต่เรากด ไอ้ตัวเนี้ยเปิดคาทิ้งไว้ใช่ไหมฮะ พอเราเลื่อนไปอ่ะ เราจะเห็นว่ามากน้อยกว่ากัน ตัวไหนมันเยอะตัวไหนมันน้อย ปืนไหนมันเสียเปรียบอะไรได้เปรียบอะไร เราจะเปรียบเทียบได้หมดเลยนะครับ ส่วนพวกนี้ก็เดี๋ยวผมขอปิด อันนี้ไปก่อนนะครับ ปิดภาพไปก่อน อ่ะ ส่วนตรงนี้ก็คือการกระจาย damage นะครับ ว่าเอ้ยยิงส่วนไหน damage เท่าไหร่ อืม ประมาณนั้น โอเค เดี๋ยวเราเริ่มมาแต่งกันเลยดูนะครับ ที่ชิ้นแรก อ่ะ ขออนุญาตใช้เมาส์นะครับ มันจะตะกุกตะกักหน่อยแต่เพื่อนๆจะได้เห็น cursor นั่นเอง ชิ้นแรก อ่ะ ใส่บาเรลก่อนเลย บาเรลเราก็ดูเลยฮะว่ามันบวกอะไรบ้าง เดี๋ยวเปรียบเทียบให้ดูแบบเป็นภาษาไทย เนี่ยฮะ สมมติว่าเราก๊อปใส่มือถือเราไปแล้วนะครับ เรามาดู เฮ้ย มันบวกอะไรวะเนี่ย ช่องที่สองเนี่ย สีเขียวๆ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เราก็เปิดในมือถือหรือในคอมก็ได้ครับ มาดู เออ ว่าเนี่ย มันชื่อมันตรงกันหรือเปล่า เออ เนี่ย ถ้าชื่อมันตรงกัน ก็แปลเป็นไทยว่าอย่างนี้นะ โอเค มันบวกค่านี้นะ อะไรประมาณนี้ฮะ เราก็ดูเลย แต่ทีเนี้ยลุงก็พอรู้ พอสมควรก็ ก็อาจจะไม่ต้องใช้ เดี๋ยวเพื่อนๆก็อาจจะไม่ต้องใช้ถ้าแต่งโดยชำนาญแล้วนะครับ อืม เราก็เลือกเลยว่าเราจะใส่อะไร เราใส่อันนี้ได้ความเร็วกระสุนเพิ่มนะครับ อันนี้ก็ได้ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ อืม อันนี้ได้ Headshot เพิ่มขึ้น ก็คือความแรง Headshot เพิ่มขึ้น แต่มันไปลบ พวก recoil แนวตั้งแนวนอนแล้วก็ปืนถีบ ก็คือปืนนะยิงละสั่นเลยแน่นอน แต่เราจะยิงหัวแรงขึ้นนั่นเอง อ่ะ ลุงขอใส่เป็น อืม อันนี้เป็นพวกแบบว่าชอบกระโดดยิงนะ ชอบกระโดดยิงจะชอบใส่นี้สั้นๆ อ่ะ ลุงใส่เป็น Giant Twist ก็คือได้ความเร็วกระสุนบวกเพิ่มตั้ง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ แน่ ลุงใส่อันนี้เลย ต่อไปก็ Under Barrel ก็คือกิฟด้านล่างนั่นเองนะครับ เราก็เลือกเลย เราจะใส่อะไร บวกอะไร อืม อันนี้บวก อ่า ลดปืนสั่นกับ รีคอยแนวนอนเนาะ แนวนอนคือยิงแล้วส่ายซ้ายขวาน้อยลง อันเนี้ยเพื่อนๆสามารถใส่แล้วไปลองยิงในห้องซ้อมได้นะครับ ว่าปืนอ่ะมันถีบซ้ายขวาหรือมันถีบขึ้นลง ถ้าถีบซ้ายขวาก็คือใส่อันนี้ได้เลย อืม แล้วก็มันก็จะมี อ่า มันมีหลายอันเลยฮะ แต่ก็แล้วแต่เพื่อนๆนะครับ ว่าเพื่อนๆเล่นสไตล์ไหน อ่า ส่วนลุงเนี้ยเล่นสไตล์ไปบู๊ อ่า เดี๋ยว เดี๋ยวจะบู๊แบบประชิดประชิดเนาะ เราก็ต้องแบบยกไวยิงไวนิดนึง อันนี้ไม่มีไม่มียกไวเนาะเออว่ะมันไม่มียกไวใน ในของแต่งชิ้นนี้ ลดปืนแกว่ง โอเคงั้นของแต่งชิ้นนี้ก็ใส่เป็นการสะบัดแนวนอนแล้วกันไม่ให้ปืนมันสายเด้งเรายังคุมง่ายนะคือคุมลงมาก็ง่ายกว่าสายซ้ายขวา โอเค ลุงใส่อันนี้ magazine แน่นอนละมีร้อยนัด นะ magazine คือดูนี่ฮะ mag size mag size อันนี้มีโหมดสองโหมดเป็น auto กับซิงเกิลเห็นไหมครับ ถ้าเราใส่ร้อยนัดเนี่ยใน multi เราจะพกได้แค่สอง mag หรือมีลูกกระสุนสำรองสองร้อยนั่นเอง อืม ก็มันก็เสียพวก ยกไวอะไรไปเยอะพอสมควรเห็นไหมฮะถ้าเราใส่ร้อยนัดซึ่งเราใส่แค่ หกสิบนัด ก็พอแล้ว อืม สี่สิบห้าก็ได้สี่สิบห้าไม่เสียอะไรเลยแล้วเล่นใน multi ฮะ เอ่อ เราบางทีเรายิงยังไม่ทันหมดแม็กก็ตายแล้วนะแต่บางที ถ้าเกิดว่าเราอืมมีชีวิตอยู่ยืนยาวเรามั่นใจในฝีมือของเราก็เล่นหกสิบนัดนะครับแต่ลุงก็ไม่ได้มั่นใจในฝีมือลุงเท่าไหร่หรอก ลุงก็ขอเล่น สี่สิบแล้วกันสี่สิบไหม สี่สิบห้าเออ นะยกไวยิงไว โอเคสี่สิบห้าไม่ไม่ใส่แล้วครับ โอเคเรียบร้อยแล้วก็มา อืมกิฟมือนะครับ เห็นไหมฮะว่า มันจะมีอันนี้คือกิฟ ยกไวเลย ก็คือชื่อมันก็บอกอยู่แล้วแล้วเราก็ดูค่าด้วยว่ามันยกไวขึ้นแล้วก็กระโดดเล็งเร็วขึ้นอันนี้ ก็น่าใส่ยกไวขึ้นมาก อันนี้ก็น่าใส่ ยกไวขึ้น สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เออกระโดดเล็งก็ไวขึ้น สไลด์ยิงก็เร็วขึ้นดำน้ำยิง ดำน้ำหลังจากขึ้นดำน้ำแล้วยิง เออเร็วขึ้นส่วนอันนี้ก็คือสายสไลด์ยิงอ่าวิ่งยิง ก็เป็นพวกแบบประมาณว่า hip fire ครับ hip fire จะชอบอันนี้ใครอยากแต่ง hip fire ก็ใส่อันนี้ส่วนลุงเจนจะใส่ อันนี้แล้วกันอันนี้ดี อ่ะใส่อันนี้ดีกว่าอันนี้อันนี้ก็ดี อ่าลุงเจนใส่อันนี้ เอ๊ะเดี๋ยวสิ โอเคใส่อันนี้แหละ multi ใส่นี้ละกันไม่เอาเอายกไวดีกว่า ยกไวแบบให้มันไวสุดๆไปเลย ต่อไปพานท้ายนะครับ เลือกเลย อืม อันนี้ได้ วิ่งไว ก็คือไม่ใช่วิ่งแบบ ไม่ใช่วิ่งแบบวิ่งเร็วนะครับ วิ่งธรรมดาเร็วขึ้น ยี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ แล้วก็หมอบ หมอบ หมอบแล้วคานนะฮะ เร็ว หมอบเดินดิ หมอบแล้วเดิน เร็วขึ้น สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ใครสายหมอบก็ใส่อันนี้ อืม ส่วนนี้ก็คือ เล็ง เคลื่อนที่ตอนเล็งอ่ะ เออ เร็วขึ้น ไม่ใช่สายของลุงอยู่แล้ว ลุงไม่ใส่ อันนี้ก็คือ balance นะฮะ ก็จะมีสามค่า นี่ ลุงใส่อันนี้ เมื่อกี้เรา อ้า โอเค นี่ อันนี้เลย อันเนี้ย เป็นไอเทมที่ทำให้ยิงได้นิ่งมากของ เอ็กซ์ เอ็ม โฟร์ นะครับ แต่ มันเสีย มันเสีย aim down sight เห็นไหมครับ เสียการยกเล็งไวและกระโดดเล็งไวอ่ะ ไป เมื่อกี้เราใส่ กิฟ กิฟมือจับใช่ไหมครับ ที่ไม่ได้ใส่ ลุงใส่ยกไวดิ ลุงใส่ยกไว แล้วพอมันมาหักล้างกับอันเนี้ย มันก็กลายเป็น ยกช้าขึ้น แต่ถ้าเราใส่ตัวนั้นไม่บวกยกไว เราก็ช้าขึ้นอีกมาก แต่เราจะได้นิ่ง ปืนนิ่งอ่ะ ปืนเนี้ยมันลดแรงถีบ ลดแรงถีบ แนวนอนและแนวตั้งเยอะมากๆเลยนะครับ ไอ ไอพันท้ายอันเนี้ย อ่า ลุงใส่แล้วกัน ใส่ปุ๊บ เนี่ยฮะ มันจะมาล้างค่ากับตัวเนี้ย เออ เราก็ต้องคิดว่า เฮ้ย อันเนี้ยมันบวกอะไร เพิ่มอะไร มันคุ้มไหม อ่า เราไปใส่อันเนี้ย ให้มันล้างค่ากัน มันก็ จะยกไว เหมือนเดิม ไม่ได้แบบโคตรไวนะ แต่แค่ไว เออ ก็จะนิ่งแล้วไวด้วย อ่า ประมาณนั้นนะฮะ ส่วนต่อไปเราใส่กี่ชิ้นแล้วเนี่ย อันนี้ลุงเจนจะมาแต่งแบบ แปด ชิ้นนะครับ เราจะได้ปืนแบบนิ่งๆไปเลย ใส่ ห้า ชิ้นละ ต่อไปเลเซอร์เนี่ยจะยังไม่ให้ความสำคัญเดี๋ยวค่อยมาเลือก ต่อไปเป็นไฟ mod นะครับ ไฟ mod ก็คือ นี่ลุงใส่นี้ เห็นไหมฮะลด recoil คันทุย recoil กันคลิก เออ ลด recoil กันคลิก แล้วก็กันสะบัดแนวนอน กันสะบัดแนวตั้งอย่างละ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลย ซึ่งดีและนิ่งมากๆ ยิงใกล้กลางไกล ยิงได้หมดเลย ถ้าแต่งแบบนี้นะ แปด ชิ้น เอ็กซ์ เอ็ม โฟร์ แปด ชิ้นแบบนี้เล่น multi ก็ได้ Warzone ก็ได้ครับ อืม จะยิงได้ทั้งใกล้ทั้งไกลทั้งกลาง โอเค แต่งได้ หก ชิ้นแล้ว เหลืออีก สอง ชิ้น ใส่อะไร เหลืออีก สอง ชิ้น ลุงใส่นี่ครับ อืม ถ้า ลุงไปเล่น Warzone ลุงจะใส่ชิ้นนี้ ให้มันมี ping ในแผนที่เนี่ย น้อยก็คือถ้าเราแอบยิงคนอื่นเนี่ย เขาจะไม่เห็นเรา แต่ถ้าเออถ้าเขาหันมาเห็นเราเต็มเต็มตัวเนี่ยยังไงเขาก็เห็น หรือเขาเปิด ยู เอ วี เนี่ยยังไงเขาเห็น แต่ถ้าเราไปแบบยิงโดยเขาไม่เห็นนะเขาไม่เห็นเราแน่นอน เพราะว่ามันคือเก็บเสียง เออเนาะแต่ถ้าเล่นใน multi เนี่ยมันมันไม่ได้เน้นแบบนั้นอยู่แล้ว เราก็จะใส่ตัวอื่นนะครับ เราก็เลือกอ่ะเดี๋ยวจะเดี๋ยวเราจะเล่น multi เนาะอืมเราเลือกเลยดีกว่าว่าเราจะใส่แบบไหนอ่าลุงขอใส่เป็นอันนี้ลดแรงถีบนัดแรกก็ลดแรงสั่นของปืน ลดแนวตั้ง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เฮ้ยอันเนี้ยน่าสนใจ ส่วนอันเนี้ยก็ลดแนวตั้ง สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ และลดแรงถีบของปืนเหมือนกันแต่อันล่างสุดอะคือยิงนัดแรกอะมันดีกว่าเออก็สำคัญกันขอเป็นอันนี้แล้วกันนะฮะ ส่วนต่อไปก็คือทำให้เราสามารถยิงทั้งใกล้กลางไกลได้โดยถนัดก็คือเนี่ยฮะใส่ scope scope ก็คือเลือกไปเลยไม่ต้องดูไม่ต้องดูค่าอะไรเราก็ปิดมันเราดูแค่ว่า scope นั้นน่ะมันมีค่าคูณเท่าไหร่อะไรเงี้ยฮะเดี๋ยวมันจะเขียนเขียนบอกด้านขวาของเราเออแต่ scope ที่ลุงเลือกใช้เนี่ยลุงจะเป็น scope ที่มันไม่ได้คูณอะไรเลยนะเพราะว่าเราจะเน้นยิงระยะใกล้ด้วยนี่ฮะชอบอันนี้ใส่ทุกปืนเลยทีนี้มันก็ครบแปดชิ้นแล้วดูซิมันเสียอะไรไปบ้างเนี่ยฮะแต่งมาตั้งแปดชิ้นเสียแค่นี้เองเสียแค่เคลื่อนที่ต่อเวลาเล็งนะฮะไป สิบสามเปอร์เซ็นต์ ก็คือไม่ได้เดินเล็งยิงอยู่แล้วก็ไม่จำเป็นก็ช่างมันเสียไปโอเคต่อไปพอเราแต่งแบบนี้เสร็จแล้วนะครับเราอยากได้รูปลักษณ์อย่างที่แบบพวกพวกที่เราดูในคลิปนู้นคลิปนี้แล้วปืนมันสวยๆอ่ะเออเราก็เข้ามาที่ครับอันนี้ฮะเห็นไหมฮะเห็นที่เมาส์ไหมฮะโอเคคลิกเข้าไปเลยปึ๊กอันแรกเป็น camo ก็คือที่เราไปทำ quest ต่างๆในในโหมดต่างๆครับ multi ซอมบี้ Warzone ออ special หรืออะไรพวกเนี้ยฮะอืมเราก็เลือกเลยเราจะใส่ลายไหนอ่าคือใส่ลายของ Warzone ก็มาเล่น multi ได้นะครับที่มันแยกกันเพราะว่าเราเนี่ยไปทำ quest ที่ไหนมานั่นเองเออเราไปทำ quest ที่ของ Warzone มามันก็จะมีของ Warzone ให้เราใส่ด้วยเราไปทำ quest ที่ multi เราก็จะปลดล็อกของ multi มาให้เราใส่อืม อืม ส่วน ลุงเจนอ่ะ ชอบดิบๆ ลุงเจนจะไม่ใส่ส่วนนี้ อ่ะ ต่อไป อันนี้ก็คือเป็นการเลือก เป้าเล็งนะครับ เห็นไหมฮะ มีหลายแบบเลยที่เราปลดล็อกมา เออ ใครชอบแบบไหนก็ใส่ ส่วน ลุงชอบอันนี้ฮะ ของแพ็คนี้ ไหนอ่ะ นี่นี่นี่โคตรเท่อ่ะ ลุงใส่แล้ว หนึ่งอัน ต่อไปเป็น accessory ก็เป็นไอ้พวก พวงกุญแจครับ พวงกุญแจ ลุงเลือกอันนี้แล้วกันครับ นี่หุ่นยนต์ แล้วก็อันนี้คือสติกเกอร์ใหญ่ สติกเกอร์ใหญ่ใครอยากแปะก็แปะ ลุงไม่แปะ เดี๋ยวไม่ดุ แล้วก็เป็นสติกเกอร์ตามส่วนต่างๆเนี้ย มันจะมีตัวเลขหนึ่ง สอง สามเนี่ยครับ ก็หนึ่ง สอง สาม ก็คือใครอยากแปะสติกเกอร์อะไรก็แปะไป อืม ก็แต่งได้ตามใจชอบ โอเค แล้วมันก็หมดแล้วนะครับ สำหรับการแต่งปืน ส่วนคนที่สงสัยว่าเฮ้ยทำไมมันแต่งแปดชิ้นได้ยังไง นี่ฮะ ใส่การ์ดตัวนี้ครับ ชื่อว่า Gun Fighter เนี่ยฮะ พอเราแต่งครบแปดชิ้นแล้วมันจะบล็อกไม่ให้ใส่การ์ดอันอื่นเห็นไหมครับ Gun Fighter คือ ใส่ของแต่งได้แปดชิ้น Overkill Overkill เนี่ยคือพกปืนหลักได้สองปืน อืม ก็คือจะเล่น อยู่สองอันนี้นะครับ ในส่วนตัวของลุงเจน โอเค ต่อไปพวก พวกปืนพก อาวุธอะไรพวกเนี้ย ก็แล้วแต่เราเลย เราก็แต่งแบบเมื่อกี้แหละครับ อืม อ่ะ ปืนพกขอเป็น กระบอกนี้แล้วกัน อ่ะ นี้แหละเท่ดี มีดก็เป็นอีโต้เหมือนเดิม พวกระเบิดพวกอะไรก็ เซตไปครับ อืม อันนี้ก็คือระเบิดที่ลุงชอบใช้นะครับ ก็คือปาปุ๊บระเบิดเลยไม่มีหน่วงเวลา ส่วนอันนี้เป็น perk ครับ perk ก็คือถ้าเราใส่สีเดียวกันน่ะ ครบสามชิ้นน่ะ มันจะ ปลดล็อกตรงนี้ อืม มัน มันจะปลดล็อกตรงนี้เป็น เป็น เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ความสามารถใหม่อีกหนึ่งอัน ซึ่งแต่ละสีอ่ะ ก็ไม่เหมือนกันนะครับ แต่ละสีก็จะมีคุณสมบัติ ต่างกันไป เดี๋ยวเดี๋ยว อ่านให้ดูเลยครับ อ่านให้ฟังสิ เออ อ่านให้ดูอะไร อย่างสีแดงเนี่ยมันเป็นเป็นรับบัฟ ชั่วคราวความเร็วเคลื่อนที่ และอัตราฟื้นฟูสุขภาพ ก็คืออันนี้แปลแปลด้วยด้วยด้วยมือถือนะครับ ก็ประมาณว่าเออมัน มันอาจจะได้บัฟเคลื่อนที่เร็วขึ้นแล้วฟื้นฟู พลังเร็วขึ้นนั่นเองนะฮะ ถ้าเราใส่สีแดงครบสามชิ้น ส่วนสีฟ้า สีฟ้าเนี่ยจะรับมองเห็นผ่านกำแพงด้วย อ่า ขออภัย มองเห็นผ่านกำแพงได้ชั่วขณะ อืม มีตัวบ่งชี้ขอบ ขอบ ขอบตัวเนี่ย มันจะกระพริบ เมื่อมีศัตรู อยู่นอกมุมมองของคุณ แล้วก็ไม่ทิ้งหัวกะโหลกแห่งความตายไว้เมื่อฆ่าศัตรู อันนี้ก็ เอ๊ะ เออ คืออะไร ก็ประมาณเนี้ย แปลได้ประมาณเนี้ย อืม ก็ ก็โกงอยู่นะฮะ เหมือนเกิดมา เหมือนที่เขาใช้กัน ที่ว่าเกิดมาแล้วเราจะเห็นศัตรูที่ว่าเป็นตัว เอ่อ ว่าวิ่งอยู่ตรงไหนบ้าง แป๊บหนึ่งอะฮะ น่าจะเป็น perk อันนี้แหละ อืม ที่เขาใช้กัน recon เนี่ยแหละ ส่วนสีเขียว สีเขียวรับโบนัสคะแนน อ่า และทำลายอุปกรณ์ ของศัตรู มองเห็นอุปกรณ์ผ่านกำแพง วาง อุปกรณ์อัปเกรด ภาคสนาม หรือไอ้พวกแบบระเบิด ไอ้สปริงอะไรพวกเนี้ย คือเราวางได้เร็วขึ้น แล้วเราก็ทำคะแนน ถ้า เข้าใจไม่ผิดน่าจะเป็นคะแนนที่ที่เอาไว้ใช้ killstreak อะครับ ใครที่เล่น multi บ่อยๆ แล้วต้องการแบบเรียกฮอเรียกระเบิดตุ้มตามอะไรอะก็ใส่ให้มันได้สีเขียวเนี่ย อืม ดี ลุงว่าดี อันเนี้ย สีเขียวเนี่ยดีเลย แต่ลุงเป็นเล่นด่านเล็กๆนะฮะ มันไม่มี ไม่มี killstreak อยู่แล้ว ลุงใส่สีแดง ส่วน perk ต่างๆเนี่ย ทุกคนก็น่าจะเข้าใจนะครับ ก็ตามภาพ บางทีมันก็ต้องแปลด้วยเนาะ อืม แต่ตามภาพเนี่ย ก็ ก็นั่นแหละ เอาแปลไหม ถ้าแปลยาวเลยนะ <laughs> เอาเป็นว่า เรื่อง perk เดี๋ยวทำเป็นคลิปแยกดีกว่า เพราะว่ามันมีเยอะเหลือเกินฮะ มันต้อง เออ ทำเป็นคลิปแยกแล้วลงเป็นภาพดีกว่าเนาะ หรือว่าอาจจะตัดเป็นวิดีโอด้วยอะ เออ ว่ามันมีอะไรบ้างเนี่ย เพิ่งคิดออกเมื่อกี้เลย โอเค แล้วเดี๋ยว อ่าเดี๋ยวลุงทำให้ครับ งั้นต่อไปเลยก็คืออาจจะไปเล่นให้ดูสักเกมหนึ่ง จากปืนที่เราแต่งตอนนี้เลยครับ โอเคไป
A few minutes later.
ครับ แล้วก็เข้ามาในแผนที่แล้วนะครับ เข้ามาในเกมแล้ว เดี๋ยวเรามาดูว่าปืนที่เราแต่งกันเมื่อสักครู่นะฮะ มันจะเป็นยังไง เนี่ยครับ มันยิงได้ทั้งใกล้ทั้งไกลเลยนะ เป็นไงอ่ะ เป็นไง เอ้า <laughs> เดินไม่ได้ เฮ้ย เฮ้ย ทำไมมันยืนกันแบบนั้นน่ะ นี่อ่ะ แล้วนิ่งมาก เอ้า โอ้โห ท่านี้ต้องยอมนะครับ ปืนคู่แบบนี้ ระยะเมื่อกี้คือ <laughs> ลูกซองยังเสร็จนะฮะ อื้อหือ ตามยิงเรามาตั้งนาน พวกแผนที่เล็กๆนะ มันก็จะแบบนัวๆนิดนึง คือลูกกระสุนเยอะนี่ไม่จำเป็นเลย หรืออาจจะจำเป็นสำหรับบางปืนประมาณนั้น ปืนที่ลั่นไวๆ แล้วก็แบบคนที่ยิงได้เยอะๆอะไรเงี้ยฮะ เนี่ยเหลือสี่นัด อุ้ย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 เยอะเยอะ อื้อหือ เมื่อกี้คือเป็นไงฮะ เขาสไลด์มาปุ๊บเรายกทันเห็นไหมครับ เนี่ยโคตรดี นี่ขนาดโดน nerf แล้วนะครับ ตอน เอ็ม โฟร์ ยังไม่โดน nerf นี่แบบบอกเลยว่า อื้อหือ แตะไกลไม่ได้ แตะไกลต้องมีคนเสียชีวิตอย่างแน่นอน <laughs> ยิงข้างหน้าโดนหลัง ยิงหลังโดนหน้าประมาณนี้ครับ มันก็จะ นัวๆ โอ้โห ศพลอยกระเด็นขนาดนี้เลย โอ้ย ใส่ลูกยังไม่เสร็จเลย โอ้ ข้อเสียของลูกน้อยนะฮะ ยิงไปเปลี่ยนลูกไป นี่ยิงขนาดนี้แต้มยังตามอยู่เลยนะครับเนี่ย โอ้ ไม่ถึกจัง โอ้โห ระเบิดเรานี่โดนสามตัวเลยครับ เรียบร้อยฮะ ก็ แพ้นะครับ แต่สกอร์ก็โอเคอยู่นี่ฮะ อยู่ที่หนึ่งเลยเป็นไง โอเค งั้นเดี๋ยวเราต้องลากันไปก่อนแล้วนะครับ แล้วคลิปหน้าจะเป็นอะไรนี่ติดตามกันไว้ แล้วมาดูกันนะครับ